ลองนึกภาพดู เจ้านายของคุณพูดขึ้นมาทันทีว่า หลับตาข้างหนึ่งเรื่องนี้แล้วฉันจะทำให้คุณรวย หรือเพื่อนกระซิบว่าโกงข้อสอบกันเถอะไม่มีใครรู้หรอก ในช่วงเวลาเช่นนี้เราจะทำอย่างไร ใน1พงศา21นาโบธปฏิเสธ ที่จะขายสวนองุ่นของเขาให้กษัตริย์แม้ว่า จะมีความโลภทำไม สวนองุ่นนั้นไม่ใช่แค่ที่ดินมันคือมรดกจากบรรพบุรุษสัญลักษณ์ของรากเหง้า และตัวตนของครอบครัวความมั่นคงของนาโบธคือการยึดมั่นในหลักการเมื่อเผชิญหน้ากับเงิน หรืออำนาจเราไม่ได้เผชิญกับการตัดสินใจแบบนี้ทุกวันหรือ เมื่อนาโบธบอกกษัตริย์อาหับว่าข้าจะไม่ให้มรดกของบรรพบุรุษแก่ท่าน ข้อ 4 คำในภาษาฮีบรูสำหรับมรดกคือนาคาลา มันไม่ใช่แค่ทรัพย์สินแต่เป็นส่วนศักดิ์สิทธิ์ที่พระเจ้าทรงกำหนดให้แต่ละเผ่า และครอบครัวตลอดไปในอิสราเอลที่ดินไม่ใช่สินค้าที่ซื้อขายได้ระบบยูบิลี เลวีนิติ 25 23 รับประกันว่าที่ดินจะกลับคืนสู่เจ้าของเดิมสำหรับนาโบธสวนองุ่นนั้น เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจอธิปไตยของพระเจ้า และความเชื่อของเขาเขายืนหยัดต่อสู้กับอำนาจของอาหับนาคาลาไม่ใช่แค่ความดื้อรั้น แต่เป็นค่านิยมหลักของชีวิตเราเมื่อผลประโยชน์ทางวัตถุยั่วยวนการยึดมั่นในมรดกนี้จะนำเราไปสู่เสรีภาพที่แท้จริงทางเลือกของนาโบธถามเราว่าใครคือนายแห่งชีวิตของฉัน ไม่ใช่ความโลภของมนุษย์แต่เป็นพระวจนะของพระเจ้า นาโบธเสียชีวิตเพื่อปกป้องมรดกของเขา แต่พระเยซูทรงสละทุกสิ่งบนไม้กางเขน เพื่อมอบมรดกที่แท้จริงให้เรา ไม่ใช่ที่ดินทางโลกแต่เป็นคำสัญญานิรันดร์แห่งราชอาณาจักรของพระเจ้า ฮีบรู9:15 นาทีบาปและความโลภของเรานำพระเยซูไปสู่ไม้กางเขน แต่การฟื้นคืนพระชนของพระองค์เชื้อเชิญเราให้รับการอภัย และเสรีภาพสวนองุ่นของนาโบธสำเร็จในความเสียสละของพระเยซูผ่านความเชื่อในพระองค์เราเป็นบุตรของพระเจ้า และได้รับมรดกฝ่ายวิญญาณพระกิตติคุณนี้เปลี่ยนแปลงเราทำให้เราไม่หวั่นไหวต่อสิ่งยั่วยวนของโลก เพื่อนๆการดำเนินชีวิตด้วยหลักการในพระเยซูคริสต์ไม่เคยเป็นการสูญเสีย แต่เป็นความอุดมสมบูรณ์เช่นเดียวกับนาโบธเมื่อเราปกป้องสวนองุ่นแห่งความเชื่อของเราเราจะพบสันติภายในและมรดกนิรันดร์จงดำเนินชีวิตด้วยความมั่นคงนี้ ตั้งแต่วันนี้ขอพระคุณของพระเจ้าเติมเต็มท่านทั้งหลาย